เศษอะไร
ข้าวสาร
อ๋อที่ว่าตกน้ำอะนะ ตกน้ำ ไม่แล้วทำไงมัน
แต่ต้องมุดน้ำให้ตายตายน้ำไม่ที่ไหน น้ำมันจะตายจริง ไม่ใช่พลาดนะ
อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆ Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ วันนี้พาท่านมาชม
แต่ว่า
เอ่อ
น้ำไม่ได้
น้องนักข่าวนะครับที่มาทำรายการข่าว นะครับ ที่จะเอาไปนำเสนอเกี่ยวกับ งาน เรื่องเกี่ยวกับน้ำใจไทยนะครับ โครงการ ของ ช่องใดช่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยติดตามช่องเขาอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูทีมงานเขามาเสร็จงานกันอยู่นะครับ ถ่ายทอด เดี๋ยวเราให้ดูวิธีการทำงานของช่างกันตากล้องแล้วก็นักข่าว ก็เก็บ เก็บงานที่เขาก่อนนะครับ วันนี้มีข้าวมาส่งให้เอ่อ คุณอานนท์นะครับที่เมื่อวานนะครับที่ได้ เอ่ออยากที่จะร่วมบริจาคกับโครงการช่วยเหลือยามยากนะครับ ก็เรากะว่าได้ข้าวสารอยู่โดยประมาณห้าร้อยกิโลนะครับที่จะ เอามาต่อยอดหรือทำต่อกับโครงการช่วยเหลือยามยากเรานะฮะ เราดูภาพเหตุการณ์ของสื่อมวลชนที่เขามาทำข่าวกัน ครับนั่นคือ คนที่มาส่ง ข้าวนะครับ ที่ ข้าวของเกษตรกรผมเท่ากับงานนี้ได้อยู่สองทอดด้วยกันก็คือได้ ช่วยเหลือเกษตรกรนะครับในส่วนหนึ่งแล้วก็ได้เกี่ยวกับข้าวนะครับที่จะมาเข้าร่วมโครงการช่วยเหลือยามยากก็คือแบบมีโครงการแบ่งปันกัน ในตรงนี้นะครับ
ออกเลยเหรอ
ก็เป็นตัวแทนชาวนานะครับ ในโครงการนี้
คู่อะไร
ก็อาจจะพูดแทนชาวนานะครับ ในเรื่องของ
คู่ก็ได้
จริงๆได้สองทอดนะครับ ก็คือได้เงินเอ่อมาจากคุณอานนท์เมื่อวานนี้นะครับ เอ่อท่านบริจาคมา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็เลยเอามาซื้อข้าวสารไว้ในโครงการเลยนะครับ เอ่อผมก็สั่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขาให้เอาข้าวมาให้คืออยู่ประมาณนี้
เปิด
เปิดแล้วเปิดแล้ว
จากนั้นข้าว
เปิดแล้วมั้ง
ที่ เราได้ซื้อไปเนี่ยก็จะมาเป็น ข้าวที่เรามาบริจาคกันนะครับ ในโครงการ ดูทีมข่าวเดี๋ยวเขาให้ดู
หืม
ทีมข่าวไม่
อ๋อ
วางได้ไหม เดี๋ยววางได้ไหม
ไลฟ์สด
หงายไหม
ได้ไหม ไม่ตกแน่นะ
ตกไหม ไม่น่าตก
<laughs> ตรงนี้ก็สีส้ม
ปิดปิดเปิดใหม่เลย
ข้าวสวยมากนะครับที่หนึ่งยัง ดูนะฮะอันอันนี้อีกชุดหนึ่ง
อันนั้นที่สอง
อันนี้นี่นะฮะ
อันนี้ที่หนึ่ง
ได้ที่หนึ่งอย่างสวยงามมากเลย นี่นะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
มาไหม
ข้าวในโครงการเรา
ได้ยินไหม
ที่จะ
โน
แบ่งปันยามยากนะครับ ก็คือการส่งต่อ เอ่อยามไม่มีนะครับ ก็มาตักเอาไปทานเลย พอมีแล้วก็เดินใช้ชีวิตต่อไปนะครับ
เออใช่
ก็อยู่ประมาณนี้
ตรงนั้น
นะครับก็ยังไม่เรียกว่าโครงการยากไร้นะครับ เพราะว่าตรงนั้นมันยิ่งใหญ่มากเกินไป นี่นะครับ ข้าวที่เอามาส่งวันนี้ แล้วก็เอ้ยโทษครับ แล้วก็ทางโรงสีก็ช่วยมา
ปกติมันก็
ท่านที่เอาข้าวมาส่งช่วยมาอีกยี่สิบกิโลนะฮะ
มาแต่มันเบา
ภาพสวยงาม น้ำนะครับ น้ำที่ท่านเห็นนี่ก็ไว้บริจาคนะครับ ของ คุณแม่ยุพากิรตินะที่ ให้เรามาอยู่ ซื้อข้าวห้ากิโลให้มา ห้าพัน ก็ได้น้ำชุดนี้แล้วก็ให้ของคุณยายไปชุดหนึ่ง นะฮะ ห้าสิบแพ็ค ที่เหลืออีก ห้าสิบแพ็ค นะครับ แล้วก็ยังมีเงินส่วนที่เหลืออยู่บ้าง เราก็จะเอาไป ซื้อข้าวสาร เข้าโครงการนี้เหมือนกันนะครับ ก็อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ ดูบรรยากาศของร้านก็ได้ครับ นี่ในร้านเราจะเป็นประมาณนี้ ทางเข้า ส่วนใหญ่จะหาไม่เจอ ก็ เป็นอุโมงค์กาแฟนะครับ อุโมงค์ทางเข้านี่ต้นกาแฟทั้งนั้นเลยที่อยู่ ประมาณนี้ข้างถนนนะครับ
ก็ไม่มีเลย
ก็ขอบคุณพี่อานนท์นะครับ แล้วก็คุณแม่ยุพานะครับ ที่เล็งเห็น งานในครั้งนี้นะครับ เราดูการถ่ายทำเขา
พี่หันมา
ตรงข้างตรงหน้าผมก็ถามก็ได้ แล้วเราเสียงรถ
รอเสียงรถ เสียงรถไม่
ที่หันไป รอจังหวะเสียงรถครับ
ลำบากไอ้เสียงเราต้องไปปิดถนนก่อนไหม
ปิดถนนก่อน
<laughs>
เดี๋ยวรอบก่อน อืมแต่เสียงตัวมันมันอยู่ใกล้ถนน
ก็ดูผ่านจากเสื้อเอานะครับ ว่าเป็นรายการของอะไรนะครับ ลองดูเอานะครับ เราคงจะ
นะครับ
ไม่บอก
อ่าพี่ช่วยพูดนิดนึงว่าทำไมถึงเลือกที่จะเข้ามาสนับสนุนโครงการนี้
นะครับ ดูจะ
ก็เห็นโครงการดีก็เลยอยากจะมาช่วยสนับสนุนนะครับ
ครับ เรามองเห็นปัญหาอะไรในสังคมในเรื่องของการ
ว่า
ชาวบ้าน
ชาวบ้านในทุกวันนี้มัน ไปเรื่องราคาข้าวมัน ไม่ได้ แล้วชาวบ้านเขาก็ไม่มีที่จะขายข้าวสารนะครับ ทุกวันนี้มันก็ ประมาณนั้นนะ
แล้วแล้วอ่าปัญหา ที่มองเห็นชาวบ้านที่ไม่มีข้าวสารที่จะที่จะหุงไว้ไว้กินเลยคืออันนี้เรามองเห็นปัญหาตรงนี้ก็คือ
ปัญหา
ปัญหาปัญหานะครับตรงนี้หมายถึงหมายถึงหมายถึงเรื่องอ่าเราเอาข้าวสารมาเพื่อจะแจกจ่ายให้กับ ชาวชาวชาวบ้านที่ไม่มีข้าวสารจะกินก็ได้มาตักมาตักฟรี
อ่า ครับ อืม
อ่ามาตักได้เอาไปเอาไปถึงที่บ้านอะไรอย่างนี้
อืมอันนั้นมันก็
ครับส่วนส่วนเรื่องเรื่องชาวเรื่องชาวนาไม่มีข้าวไม่มีที่จะขายข้าวนั้นอันนั้นก็
อ่ะ
ประเด็นประเด็นเรื่องการแจกข้าวสาร
นะอาจารย์ผมก็อย่างนี้นะผมไม่รู้ว่า
ข้าวสารนะครับมาตั้งเป็นจุดนี้เพื่อชาวบ้านที่ไม่มีข้าวสาร
ไม่ได้ใจของที่ที่เขาทำมันเนี่ยไอ้เรื่องข้าว ดี
ครับ
แค่ประมาณนั้น
อันนั้นเป็นความรู้สึกครับ
ครับ
ส่วนส่วนปัญหาที่ ความคิดที่ว่า บางชาวบ้านที่ยากจนไม่มีข้าวสารจะกินก็
เสียงรถดัง
ก็รู้สึกดีใจก็ว่าไป
ก็ก็ดี
ครับรู้สึก รู้สึกดีใจแทนชาวบ้านที่เขาไม่มีข้าว
ประมาณนั้นในความรู้สึกก็
ได้ แล้วก็ บทเรียนจากนั้นก็คือ ให้ให้ความรู้สึก รู้สึกยังไงบ้างที่ ตอนนี้มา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 จัดมาโครงการเอาข้าวสารไปแจกชาวบ้านที่ไม่มีข้าวสารกิน ส่วนในเรื่อง ก็ก็เสริมเสริมหน่อยก็ได้
แต่ ในความยินดีเห็นที่เขาทำผมก็คิดแค่อยากช่วย
อ่าได้
ส่วนไอ้เรื่อง ไอ้ประเด็นอื่นผมก็ยังไม่ยัง ยังไม่รู้
ได้
ที่เขาคิด
ข้าวสารเนี่ยเรา ฝากอะไรต่างๆคนที่ไม่มีอย่างเงินขาดเงินก่อนสิ้นเดือนอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า
อ่าก่อนสิ้นเดือนเนี่ยเราก็เอาเงินเงินก้อนนึงอ่ะ เราก็ข้าวสารคนกินเงินที่เหลือบ้างไว้ ข้าวที่
ก็คิดอะไรแต่ผมยังยัง
ครับ
ยังไม่เข้าใจ
ความหมายของที่เขาคิดผมก็ยัง ยังไม่ได้สอบถามไงนะไอ้
อ่า
ที่ คนสนับสนุนนะเออช่วยกันอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
แค่ประมาณนั้น
ได้ครับ
เนาะเอาเอาเอา
ก็ยินดีจะสนับสนุน
รถมาตลอดรถมาตลอด
ข้างหลัง
แล้วเราจะเปลี่ยนไปข้างหลัง
ยืนข้างหลัง อะไร
เปลี่ยนไปเป็น
เข้าไปในในใน
ลงรถไหม ให้ background เป็นเป็นต้นไม้ครับ
ได้
ได้
ต้อง
แล้วแต่
เราเข้าเราเข้าไปไหน
อันนี้เขาหลบเสียงกันอยู่นะครับเพราะว่า เสียงมันดังมากเสียงรถที่วิ่งข้างทางเนี่ยนะครับรบกวนเกี่ยวกับการถ่ายทำ อ่าไปลงรถเลย ห่างออกไปหน่อยหนึ่ง หา background ต้นไม้ เรามาดูข้าวกันดีกว่าที่เอามาส่งนะครับ นี่นะครับ มาแล้วครับก็จะได้กระจายไปแต่ละจุดนะครับที่ เอ่อเราทำไว้นะครับไม่ว่าปราสาท หรือในตัวเมือง <coughs> ของ จังหวัดสุรินทร์นะฮะ เราก็จะกระจายข้าวชุดนี้ไป ให้อยู่ตามถังตามโอ่งไป นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาชมกันต่อนะครับ เพราะว่าเครื่องมันร้อนแล้ว